สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมบูม Auto Lift Tech ครับ
ผมตั้ม Auto Lift Tech ครับผม
อ่าวันนี้นะครับพี่ตั้มเดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศนะครับงานมางานในร้านของเราวันนี้นะครับวันนี้เรามีส่งรถด้วยคันหนึ่งพี่ตั้ม Majesty อ่านี่ลูกค้ามารอรับแล้ว
ก็ ครับผม ที่เราถ้าเพื่อนๆที่ติดตาม Live สดก็จะเห็นว่าเราทำ Majesty ต่อเนื่องเลย
ใช่ครับต่อเนื่องยาวๆเลย
วันนี้ก็ถือได้ว่าสมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แบบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับอันนี้ทางคุณหญิงกำลังสอนลูกค้าอยู่นะครับกำลังแนะนำลูกค้าอยู่เนาะ
ครับผม แล้วก
ก็เดี๋ยวให้เขาแนะนำไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศทั่วๆร้านก่อน
็ ได้
นะ
แล้วก็นอกจากสมบูรณ์แล้วก็จะมีลูกค้าที่ทยอยนัดคิวก็เริ่มเข้ามาต่อเนื่องกันเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้ต้องต้องย้ำก่อนนะครับว่าลูกค้า Majesty เนี่ยขอต้องต้องโทรมานัดคิวก่อนนะครับขอขอขอเลยตรงนี้เพราะว่าค่อนข้างจะยาวค่อนข้างจะแน่นมากนะครับแล้วก็แต่ละงานเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะพี่ตั้ม
ครับผม ใช่ครับ แน่นแน่นมากแน่นมากเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ
ต้องต้องขออนุญาตโทรนัดคิวก่อนนะครับจะได้สะดวกเนาะจะได้สำหรับไม่ไม่ไม่ได้แบบว่ารอนานนะสำหรับคุณพี่ทุกคนนะครับ
ได้เลย โอเค
โอเคเดี๋ยวไปดู
ไปอัปเดตการกันเลยน้องบูม
อัปเดตงานดีกว่าครับผม
ครับ
อันนี้ก็จะมี อ่ะ เดินผ่านมาเห็นชัดๆเลย Majesty นะครับตัวนี้จะเป็นตัว demo ฝาท้ายเนาะพี่ตั้มเนาะ ใกล้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็อีก
ครับ
ไม่กี่อึดใจ
ไม่ไม่กี่อึดใจนะ
ไม่กี่อึดใจเราก็จะได้ วางจำหน่ายให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เข้ามาติดตั้งกันแล้วนะครับสำหรับฝาท้ายไฟฟ้า
ใช่ครับ
Majesty นะครับ
คันนี้ติดติดละ
ติดแล้วเรียบร้อยนะครับติดแล้วก็คือเหลือเก็บงานแล้วตอนนี้
พัฒนาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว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 เราได้โชว์แน่นอน
อ่าครับผม
นะครับ
ก็ จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้อันนี้ที่เห็นนี่เราไม่ได้ปะแป้งเล่นๆนะครับ
ได้ อันนี้ไม่ใช่สงกรานต์นะครับผม
เพื่อนๆนี่ว่าเฮ้ยสงกรานต์หรือเปล่าเฮ้ยสงกรานต์ก่อนเวลาปะแป้งหรือเปล่าอันนี้เป็นการแสดง
ใครมาปะแป้งกันนี่
ทรี ดี นะครับ ทรี ดีสแกนนะครับผมสำหรับ
ใช่ เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ของเราด้วยนะครับโปรเจกต์หนึ่ง
อ่าโปรเจกต์ของเราด้วยนะครับผม เพื่อนๆที่ติดตามก็จะเห็นแล้วนะเราได้โพสต์วิดีโอตอนสแกน
ทำ
ทรี ดี ไปแล้วนะครับอืมโอเค
ใช่ครับผม
แล้วก็จะ
ต่อมาต่อมา
อ่าต่อมาก็จะเป็นนี่เลยหันมาฝั่งนี้เลยนะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย
เอาฝั่งนี้ก่อนก่อน ได้ได้ คันนี้ Porsche ตัวใหม่
เป็นตัว เก้าเก้าหนึ่งนะ Carrera S นะครับหรือว่าเรียกกันอยู่ เก้าเก้าสอง นะครับผมคันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งเป็นฟิล์มใสกันรอยภายในนะครับอ่า ตอนนี้ก็
ให้ดูความงามของเจ้า
เดี๋ยว
Carrera S ก่อน
บอกเลยว่า ตัว เก้าเก้าสอง เนี่ยพี่ตั้มมาร้านเราเยอะมากช่วงนี้นะครับ
แสดงว่า
ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับ นัดคิวก่อน <laughs> ก่อนเข้านัดคิวก่อนนะครับก่อนจะเข้ามาติดตั้งฟิล์มกันรอยหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ดูข้างหน้ารถ
เดี๋ยวให้ตากล้องเราพาไปดูด้านหน้าความหล่อของคันนี้หน่อยนะครับ
คันนี้เข้ามาติดเป็นชุดพิมพ์ภายในใช่ไหมน้องบูม
ใช่ครับผมเป็นฟิล์มภายในทุกจุดเลยนะครับ
เพราะว่า ตัวนี้เรามีเป็นซอฟต์แวร์ตรงรุ่นใช่ไหมน้องบูม
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะครับเรามีทั้งหมดเลยนะครับรอบคันเลยเรียกว่ารอบคันเลยนะครับคันนี้
ครับผม นอกจากเจ้า Porsche คันนี้แล้วเนี่ยรุ่นอื่นๆครับน้องบูมลูกค้าสนใจ
โอ้โห มีหลายรุ่นเลยพี่ตั้มคือจะให้จะให้บรรยายคงไม่หมดนะ <laughs> ก็
อยากให้น้องบูมช่วยอธิบายหน่อยว่าที่เป็นซอฟต์แวร์ตรงรุ่นเนี่ยมันพิเศษยังไงครับ
คงจะบอกไม่หมดเลย คือซอฟต์แวร์ตรงรุ่นนะครับมันจะช่วยลดการตัดที่รถนะครับก็คือการใช้คัตเตอร์เนี่ยลงที่รถถามว่าลดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็จะอาจจะมีเก็บบางงานบ้างในบางจุด
ครับผม
แต่ว่าการกรีดที่รถเนี่ยมันจะไม่ใช่การกรีดแบบว่า เอ่อลงไปที่สีรถนะมันจะเป็นการบากฟิล์มเพื่อให้ฟิล์มเนี่ยกดรอยบากแล้วก็ฉีกนะครับแค่นั้นนะครับผม
อืม ก็มั่นใจได้รถรถเราเนาะเรารักรถเนาะ
แล้วก็ ใช่ครับ ไม่มีรอยแน่นอน
โอเค
รับประกันได้เลยนะครับไม่มีรอยแน่นอนนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ตรงรุ่นเนี่ยคือจะช่วยประหยัดเวลาในการติดตั้งได้อีก
เยี่ยมมากๆนะครับ
นะครับก็คือติดได้ไวนะครับแล้วก็อาจจะต้องทิ้งรถได้ไม่ไม่นานไม่ไม่ต้องทิ้งรถนานอะไรอย่างนี้โอเค
โอเค
คันนี้ก็เดี๋ยวรอคิวติดตั้งนะครับเดี๋ยวไปดูคันที่กำลังติดตั้งอยู่ดีกว่าพี่ตั้ม
ไป โอเคแจ๋วเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไง
เราก็ยังคงมาอยู่กับ Majesty อีกเช่นเคยนะครับโอ้โห
ครับผม
นี่
เดี๋ยว
สามคันเลยเรียงเรียงกันเลย
เดี๋ยวคันนี้อุบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาดูคันนี้คันนี้จะเป็นไฮไลท์ที่เราติดตามกันมาใน
อ่า
Live สดหลายๆรอบนะครับที่ทำเป็นชุด damp รอบคันแล้วก็ลำโพงแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเป็นตัวคันนี้ก่อน คันนี้เข้ามาอัปเกรดเป็นฟิล์มใสกันรอยครับ เดี๋ยวลองตามน้องบูมเข้าไปดูเลยครับผม ดูบรรยากาศงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอย
มาครับผม
ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกเราเรามีหมดเลยนะครับนี่
อ่า คันนี้ก็
บรรยากาศช่างกำลังเก็บงานอยู่น้องบูม
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับพี่ตั้มคันนี้
คันนี้รับยังไงบ้างครับคันนี้
คันนี้ทำการ wrap ฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับย้ำว่าทั้งคันเลยนะครับคันนี้ลูกค้าออกมาออกจากศูนย์มายังไม่ทันจะได้ขับไปบ้านหรือขับไปไหนเลยขับตรงมาตอนที่ AUTO LIFT TECH มาติดฟิล์มใสกันรอยก่อนเลยนะครับ
อืม
อืมสุดยอด
คันนี้นี่ภายนอกและภายในด้วยไหมครับน้องบูม
ภายในด้วยครับผมก็คืออย่างที่บอกครับทั้งคันจริงๆนะครับภายนอกภายใน
ภายในของ Majesty นี่มันมีส่วนไหนบ้างน้องบูม
ก็จะเป็นช่วงคอนโซลหน้าทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะครับ
เดี๋ยวเราเราลองเปิดได้ครับเดี๋ยวเราขออนุญาตช่างเปิดเข้ามาให้ดู
อ่านี่ฮะ
คือทำไมต้องติดฟิล์มกันรอยภายในครับน้องบูม
ด้วยความที่ภายในของรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยพี่ตั้มมันจะมีความเป็นแบบสีดำเงานะครับหรือว่าจะเป็นลายไม้เงาแบบนี้เสี่ยงต่อการเกิดรอยได้ง่ายมากๆนะครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าเราจะอาจจะแบบถือพวงกุญแจแล้วเผลอไปโดนปุ๊บข่วนนิดเดียวรอยขึ้นเลยรอยขนแมวอะไรเงี้ยขึ้นเลยนะครับ
เราก็คงจะไม่
อันนี้รอยขนแมวนี่คือเป็นรอยแบบอ่อนๆนะแต่ถ้าหนักสุดนี่คือรอยแบบว่าโอ้ลึกลงไปเงี้ยคือแก้ไม่ได้เลยครับตัวฟิล์มกันรอยพวกนี้ครับจะช่วยนะครับช่วยป้องกันรอยขนแมวป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆนะครับผม
นี่ตรงนี้นะพวกนี้ก็ติดแล้ว
อ่าเนี่ยครับ
ขนาดมือถือเราเรายังติดเลยเนาะอันนี้รถเราคัน
ใช่ครับมือถือเรายังกลัวหน้าจอเป็นรอยเลยพี่ตั้ม
รถเราเราก็รักเนาะ
ใช่แล้วราคาขนาดนี้ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับ
คันหนึ่งตั้งหลายล้าน
แล้วก็ที่สำคัญนะครับของที่ร้านเราจะใช้เป็นฟิล์ม พี ยู นะครับผมเป็นใช้เป็นฟิล์ม พี ยู แท้นะครับ
ก็คือพวกที่เป็นสีเป็น no back อย่างนี้ใช่ไหมครับน้องบูม
ใช่ครับถูกต้องครับพี่ตั้ม
มันมีโอกาสเนาะที่เราจับต้องมันเนาะมันมีโอกาสที่เล็บหรือว่าสิ่ง
สูงมากอ่า
ไปขูด
สูงมากเวลาเราอาจจะไปกดไปกดอ่าปุ่มหน้าจอต่างๆแล้วอาจจะใส่นาฬิกาหรืออะไรเงี้ยอย่างผมใส่นาฬิกาใช่ไหมอาจจะมีแบบไปขูดไปโดนอะไรเงี้ยมันเกิดรอยได้ง่ายฮะ การติดฟิล์มเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆนะครับเรียกว่าช่วยได้เกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วจะเป็นพวกลายไม้เงาอะไรพวกนี้ก็คือติดทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ย
คันนี้ก็มีซอฟต์แวร์ตรงรุ่นเช่นเคยเช่นกันใช่ไหมโอเค
มีซอฟต์แวร์ตรงรุ่นอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Majesty เนาะ
ครับผม
แต่ก็ต้องขอย้ำว่านัดคิวนะฮะ ถ้าเป็นในงานฟิล์มเนี่ยถ้าเพื่อนๆ ต้องการจะติดแบบทั้งคันแบบคันนี้นะครับก็จะต้องใช้เวลาในการติดตั้งประมาณสามวันนะครับผมสามวันในการติดตั้งนะฮะเพื่อให้เราได้ติดตั้งงานแบบเป็นงาน handmade เนาะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นฟิล์ม พี ยู นะครับผม
สมมุติว่าลูกค้าบางคนเขาถามว่าเอ้ยผมใช้รถไปแล้วครับผมต้องไปล้างรถก่อนไหมหรือว่าไปทำอะไรก่อนไหมก่อนเข้ามา
เข้ามาเลยครับไม่มีปัญหาไม่จำเป็นเลยเข้ามาเดี๋ยวเราจัดการดูแลให้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันจบเลย
แสดงว่าเรามีการเตรียมพื้นผิวให้ลูกค้าเลยขับเข้ามาได้เลยนะครับ
มีครับผมมีครับผมอ่าถ้าเป็น ถ้าเป็นรถเก่าหรือว่าอาจจะมีรอยขนแมวเยอะนะครับรอยขนแมวในที่นี้หมายถึงว่าอ่าพวกรอยที่เป็นเหมือนเราเอาผ้าเช็ดเนี่ยฮะมีเยอะมากจนทำให้สีขุ่นเนี่ยเรามีการเตรียมผิวให้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ย ข้อดีของฟิล์มเนี่ยก็คือเราจะไม่ยุ่งกับแลกเกอร์เดิมเลยนะครับไม่ยุ่งกับแลกเกอร์เดิมรถเลยไม่ต้องขัดผิวไม่ต้องเคลียร์อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องทำให้ชั้นแลกเกอร์เดิมเนี่ยบางเลยก็เข้ามาติดฟิล์มได้เลยนะครับป้องกันได้แบบ
เนาะยิ่งยิ่งเป็นสีดำอย่างนี้เนาะขนแมวง่ายมาก
ครบๆเลย ใช่ครับโอ้เช็ดแค่เช็ดผ้าธรรมดาก็ขึ้นแล้วพี่ตั้ม
โอเคแล้วก็เจ้าฟิล์มนอกจากฟิล์มฟิล์ม wrap ฟิล์มฟิล์มใสเนี่ยเรายังมีฟิล์มกรองแสงด้วยนะครับ
ฟิล์มกรองแสงก็มีครับผมเป็นฟิล์มเซรามิกครับของเรานะฮะ
เรามีแบรนด์ไหนบ้างครับน้องบูมตอนนี้
เรามีทั้ง สาม อาร์ ดับเบิลยู นะครับแล้วก็มีทั้ง Optic นะครับแล้วก็มีวีดูปองนะฮะก็คือมีหลายแบรนด์แล้วแต่
อืม
เพื่อนๆเนี่ยอยากจะเข้ามาดูนะครับหรือว่าเจาะจงแบรนด์ไหนเป็นพิเศษนะครับผมก็เข้ามาดูได้ครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม
ก็ลองสอบถาม ใช่ ส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นเซรามิกนะ
ใช่เราเน้นเป็นเซรามิกแท้นะครับคือข้อดีของเขาคือมืดนอกสว่างในให้ความเป็น private เป็นส่วนตัวนะครับ
เรื่องความร้อนนี่ก็แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่โอ้เรื่องความร้อนนี่แน่นอนนะครับผมไม่ร้อนแน่นอนนะครับมาลองดูมาลองทดสอบได้เรามีเครื่อง
ยู ยูสี่ร้อย
test หลายเครื่องเลยนะครับที่ Auto Lift Tech นะครับที่แผนกฟิล์มเรานะครับ
ก็คือนอกจากเห็นความสวยงามข้างนอกแล้วเนี่ยเรายังมามีตัวเครื่องทดสอบให้ดูด้วย
มีครับผมมีไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันรอยฟิล์มกรองแสงเรามีเครื่องทดสอบให้ดูนะครับเข้ามาเยี่ยมชมไม่ติดไม่เป็นไร
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่สู้มือคำ
เข้ามาดู อ่าถูกต้องครับถูกต้อง ใช่นะครับเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม
นะครับ โอเค
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับงานวันนี้เนาะ
ไป เดี๋ยวให้ช่างเขาทำงานต่อ
เดี๋ยว ให้ช่างทำงานต่อไปนะครับให้ช่างทำงานต่อ
นี่นะครับช่างรูดเก็บฟิล์มอยู่ อันนี้ติดเป็นส่วน แก้มแก้มแก้มขวา
ใช่ครับ
ติดแล้วเงาขึ้นด้วยน้องบูม
เงาขึ้นครับ
เงามากเลย
ฟิล์มตรงนี้พอมันแห้งแล้วเนี่ยความเงาจะพอๆกับเคลือบแก้วเลยพี่ตั้มแต่ว่าเรื่องการกันรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ได้สูงกว่าเคลือบแก้ว
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วลูกค้าถามว่าเราติดฟิล์มอย่างเงี้ยเราล้างรถได้หรือเปล่า
ปกติเลยครับล้างปกติล้างเคลือบเพียงแต่เราไม่ต้องลงเครื่องขัดนะครับไม่ต้องลงเครื่องขัดแค่นั้นเองนะครับ
อืม คือตัวฟิล์มเขาก็เงาอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับตัวฟิล์มเขาเนี่ยป้องกันรอยอยู่แล้วไม่มีการเกิดรอยอยู่แล้วอย่างตรงนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า
อืม
self healing ก็คือเวลามันเกิดรอยขนแมวเนี่ยครับถึงขนาดว่าฟิล์มไม่ขาดเนี่ยมันจะสามารถ
ครับ
self healing ตัวเองคือรักษาตัวเองได้โดยการโดนความร้อน
อืม ดีมากๆเนาะ
อืมนั่นแหละครับ
ก็ยังสามารถล้างรถได้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับล้างรถได้ปกติเลยครับผม
ไปแล้วเรามาดูคันนี้ก่อนพระเอกของเรา พอดี
พอดีว่า
พอดีลูกค้ามารับรถด้วยพอดีนะครับ
ลูกค้ามารับรถนะลูกค้ามารับรถแล้วตอนนี้
น้องอิงก็กำลังแนะนำลูกค้าอยู่ขออนุญาตน้องอิงได้ไหม
ให้หน่อยเดี๋ยวน้อยใจ
น้องกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง <laughs> กำลังเปิดให้ลูกค้า login
ลูกค้าลูกค้าลูกค้าขับเลย
เข้า interface Android
นี่น้องทำอะไรลูกค้าเนี่ย
ขังไว้
โอเค อ๋อน้องกำลังแนะนำการใช้งานลูกค้า
ใช่กำลังสอนใช้งาน
อ่าก็เป็นเซตใหญ่นะครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่เป็น
อย่างที่เพื่อนๆติดตามชมมาตลอดนะครับ เราก็จะรีวิวให้ดูในทุกๆขั้นตอนใช่ครับ
interface damp ทั้งคันด้วย
damp ทั้งคันนะครับ เปลี่ยนลำโพงคู่หน้าหลังนะครับ เป็นตัว Plug and Play Rainbow ตรงรุ่นนะ
rainbow rainbow
อ่า
ครับ ติดจอเพดานขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ Interface Android
เดี๋ยวเราแอบปิดตัวนี่
นะครับ แล้วก็ฟิล์มกันรอยภายในนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องให้คุณอิงเนี่ยส่งลูกค้าก่อนเนาะ
มีจอเพดานด้วยแอบเห็นจอเพดานอยู่
อ่าแอบแอบเห็นแอบเห็นจอเพดานขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว เขาเรียกว่าใหญ่เต็มตานะฮะ
แอบเห็นเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย
อันนี้ลูกค้าก็ยังกำลังตั้งใจดู
เดี๋ยวผมเราเราเราขออนุญาตลูกค้านิดนึง โทษนะครับพี่ขอดูขอดูนิดนึงครับออกออก Live สดไหมครับพี่
อ่า ก็อันนี้จะเป็นลักษณะข้องจอเพดานนะครับผม
โอ เราต้องไปถ่ายฝั่งนู้นแล้วมั้งครับมันย้อนแสงเราอีกอะ
เรียกได้ว่าผู้โดยสารเนี่ยนั่งดูกันเพลินๆเลยนะเดินทางไกลนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อเลย
มันย้อนแสง ให้สบายดูดูให้ดูความสบายของพี่ยอดนี่ดู
แบบสบายๆนั่งสบายๆนะ
พี่นั่งสบายไหม อ่านั่งสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าจะได้เห็นตรงนี้มันย้อนแสงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูฝั่งนู้นนะ Majesty นี่เป็นรถครอบครัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โอ้ต้อง big ต้องเรียกว่า big family เลยพี่ตั้ม ครอบครัวใหญ่มากนะ
ขอขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับพี่นี่ ฝั่งนี้โอเคไหมโอเคกว่านะโอเค อันนี้ติดจอเพดานด้วยนะครับสำหรับคนเบื้องหลังก็จะสบายขึ้นนะครับ นี่
ดูหนังเนี่ยเป็นเพลินๆเลยนะครับ
ดูหนังดู YouTube
ใช่ครับ
ลิงก์ตามจอหน้าได้เลยนะฮะ
อ่า คันนี้มีทีวีดิจิตอลด้วยพี่ตั้มอ่า คันนี้นะครับติดตั้งเป็นทีวีดิจิตอลของอสุกะนะครับเพิ่มเติมเข้าไป
อ๋อนี่กำลังดูทีวีอยู่
อ่า ในกรณีที่อยากจะดูทีวีก็สามารถดูในรถได้เลยนะครับเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ
สบายเลย
นั่งอย่างเดียวนั่งกับคุมรีโมทจบเลยนะครับโอเค
ผมให้ ใช่ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับงานวันนี้นะครับพี่ตั้มโอเคเดี๋ยวเรา
ก็ ครับผม
ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจติดตั้งนะครับงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถ Majesty หรือว่าจะเป็นรถรุ่นอื่นๆรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับผม
ครับผม
ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่แฟนเพจ Auto Lift Tech ได้เลยนะครับจะติดต่อพี่ตั้มติดต่อบูมนะครับติดต่อพี่อิงพี่ต้นก็ติดต่อมาได้ทั้งหมดเลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับผม
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ